จะมาก็มา หลุดเรทก็หลุดไป ไม่ได้สนอยู่แล้วครับ มาโอ้โห ไม่พูดเยอะ จัดไปผมก็กล่าวสวัสดีกันด้วยนะครับผมก็ตอนนี้กลับมากันอีกแล้วกับเกม Genshin Impact นะครับผม
何 か悩み事？
โอ้ยจะแย่งพูดทำไมวะเนี่ยเทพไม้
一緒に考えてあげるわ。
โอเค วันนี้เราก็จะมาเปิดกาชากันอีกแล้วนะ ไม่มีอะไรเลยนอกจากกาชา ตู้ใหม่นะ scaramouche ผู้พเนจรตอนนี้เปิดไปกี่โลละสี่สิบเอ็ดโลนะตอนนี้เปิดไปที่สี่สิบเอ็ดโล ตอนนี้ผมก็ได้เติมแพ็คใหญ่ไปแพ็คหนึ่งนะ เป็นคูณสองนะคูณสองผมยังไม่เคยเติมเงี้ย นี่นี่นี่หวังตัวนี้เลยนี่นี่นี่ ตัวนี้เลย ตัวเนี้ยล่ะ โอ้ จะมาก็มา หลุดเรทก็หลุดไป ไม่ได้สนอยู่แล้วครับ จัดไปเลยดีกว่าสิบโลดู ดูสิบโลเลยดีกว่าครับ จัดไปสิบโลนี้ โอ้โห ม่วง เฮ้ยเฮ้ย โอ้โห ไม่มาว่ะ ตัวนี้ไม่มา เฮ้ย ตอนนี้ห้าสิบเอ็ดละห้าสิบเอ็ดโล หกสิบเอ็ดโล ดูครับ ยัง เฮ้ย มาแล้ว มาแล้ว โอ้โห มาแล้วครับ ตัวแรก หกสิบเอ็ด เจ็ดสิบเอ็ดครับ ดูครับ เจ็ดสิบเอ็ด เจ็ดสิบเอ็ดแล้ว จัดมา เฮ้ยเชี่ยยังม่วงอยู่ เชี่ยโกโล โอ้โห สี่หกอะโกโลสี่หกอะ มาโอ้โห ไม่พูดเยอะ จัดมา สองทองเลย สองทองมาเลยดีกว่าแบบนี้ สองทอง สองทอง เฮ้ย ดาบเขียว ดาบเขียว สองทองนะ สองทอง ธนูครับ ธนู โอ้โหเฮีย เคยฉิงไอ้คุยตัวเนี้ยล่ะ โอ้ จะมาก็มา หลุดเรทก็หลุดไป ไม่ได้สนอยู่แล้วครับ โอ้โหเฮียแม่งหลุดเรทจริง ไม่น่าพูดเลย เฮียไม่น่าพูดเลยหลุดเรท ยังเหลืออยู่ยังเหลืออยู่ จัดไป scaramouche โอ้โห ไม่ทอง โอ้โห แม่งโกโล่ไปอ้าว ตัวนี้ตัวนี้ ขอตัวนี้ จัดไป โอ้โหไม่ทอง ไอ้เชี่ยเอ้ยสีดาวก็ไม่ออก คิดดู ขนาดสีดาวยังไม่ออก โอ้โห เฮ้ยมาละ มาละ สี่หนึ่งนะสี่หนึ่ง ยี่สิบโลสุดท้ายเป็นไง โอ้โห โอ้โหมึงยังจะมาอีกโกโล เฮ้ยยังไม่สี่หกอีกเหรอวะโกโล โอ้โหเรียบร้อยครับโอ้โหไอ้เหี้ยโกโลอีกแล้ว ไอ้เวน พอไหมไม่พอ หนึ่งโลอะ จบจบ อือหือ ชิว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  ชิวชิวครับ โอ้โห โอ้โห แม่งเอ้ยหลุดเรท สองรอบแล้ว โอ้โหเรียบร้อยครับ จี จี คลิปนี้ปิดจบเรียบร้อยไป อ๋อ